Audio Jungle.
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านโพด อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวนกว่า 50 คน ได้ช่วยกันระดมเครื่องสูบน้ำนับ 10 เครื่อง มาติดตั้งบริเวณขอบสระน้ำสาธารณะ ติดกับด้านหน้าวัดโพเจดีย์ลอย เพื่อช่วยกันผันน้ำออกจากสระและทำการเคลื่อนย้ายสัตว์น้ำไปปล่อยยังสถานที่เหมาะสม เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการขุดลอกปรับปรุงสระน้ำสาธารณะสำหรับใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำดิบ ผลิตประปาหมู่บ้าน ส่งต่อให้ชาวบ้านได้ใช้อุปโภคบริโภค สอบถามนายจรูญเนตรทองอายุ 72 ปี ชาวบ้านที่มาช่วยกันสูบน้ำและจับปลาเล่าให้ฟังว่าสระน้ำสาธารณะดังกล่าวอยู่ติดกับหน้าวัดโพเจดีย์ลอย ซึ่งเป็นเขตอภัยทาน ที่ผ่านมามักมีชาวบ้านนำสัตว์น้ำเช่น ปลาตะภาพเต่า มาปล่อยในสระเพื่อทำบุญเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีชาวบ้านและนักท่องเที่ยว แวะเวียนมาให้อาหารปลากันอย่างต่อเนื่อง กระทั่งสัตว์น้ำเหล่านี้มีการขยายพันธุ์เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ จนเต็มสระล่าสุดมีโครงการขุดลอกปรับปรุงสระน้ำสาธารณะเพื่อใช้ประโยชน์ในส่วนรวมของชุมชน ชาวบ้านจึงช่วยกันระดมเครื่องสูบน้ำมาติดตั้ง และผันน้ำออกจากสระก่อนช่วยกันใช้อวนลากจับสัตว์น้ำเช่น ปลาบึก ปลาสวาย ปลายี่สก ปลาดุก ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาทับทิม ตะภาพ และเต่า ซึ่งพบว่าอาศัยอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก น้ำหนักไม่น้อยกว่า 3 ตัน ต้องใช้รถยนต์ขนย้ายกันหลายเที่ยว เพื่อแบ่งไปปล่อยยังสถานที่เหมาะสมต่อไป โดยไม่มีการนำไปกินหรือนำไปขายแต่อย่างใดเนื่องจากชาวบ้านเชื่อว่าเป็นปลาในเขตอภัยทาน
เอา